ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
อยู่ที่วัด
วัดชื่อวัดอะไร
วัดอรุณ
โอ้โห เก่งมาก
ในเหรียญสิบ
โอ้โห นี่ไงวัดอรุณ วัดอรุณ ไปตามหาฮานะกันไหมว่าฮานะไปทำอะไร
มา
เจอฮานะแล้ว นี่ไงฮานะ ไหนในดู ฮานะมาทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ
หาพี่อลิสด้วย
ไหนนี่ไงเพื่อนพี่ฮานะ
พี่อลิสหันมาให้ตรง
เอาแล้วเพื่อนในห้องตานี้เห็นหมดแล้ว ไหนเบลพาทัวร์ดิไปข้างหน้าเนี่ยมีอะไรมั่งไป ไหนเฮ้ยนกนกไล่ไปเตะนกสิ
เจ็ดรถไง
เห็นนกอะไรล่ะอ่ะเดินไหม ไหน อันนี้ดูมุมนี้ดิเบลหันมา โอ้โหเป็นไงข้างหลัง จะพาทัวร์ไหนบ้างหรือว่าร้อน นี่วัดอรุณ
นี่อันนี้เป็นไอติม
อร่อยไหม
เป็นลายของกระเบื้อง
เออใช่ใช่เป็นลายกระเบื้องลายกระเบื้องแบบนี้เลยใช่ป่ะเหมือนกันเลยป่ะเวลดูดิ
ใช่
เดินเข้าไปไหนอะเขาห้ามเอาอาหารเข้าไปหรือเปล่า